น้องเป่าเปาลูกแม่กุ๊บกิ๊บยกให้เป็นพ่อแม่ดีเด่นเลย หลังจากที่คุณแม่กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ได้โพสต์ภาพน้องเป่าเปาไปโรงเรียนวันแรกเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกสอง วันนี้ขอพาไปส่องโรงเรียนนานาชาติชื่อดังแห่งนี้นั่นก็คือโรงเรียนนานาชาติเวลลิงตันคอลเลจกรุงเทพ Wellington College International Bangkok และค่าเทอมของโรงเรียนนี้กันเป็นอีกหนึ่งลูกดาราที่โด่งดัง และมีแฟนคลับเยอะมากเลยก็ว่าได้สำหรับน้องเป่าเปาลูกสาวแม่กุ๊บกิ๊บ บี เค พี เอ็น หลังจากที่แฟนคลับได้ติดตามพัฒนาการของน้องเป่าเปาทั้งการเริ่มพูดเริ่มคุยร้องเพลงหรือพูดสำเนียงภาษาอังกฤษได้ ซึ่งคุณแม่กุ๊บกิ๊บ บี เค พี เอ็น ได้ตัดสินใจเลือกที่โรงเรียนนานาชาติเวลลิงตันคอลเลจกรุงเทพที่ถอดหลักสูตรต้นแบบเวลลิงตันจากอังกฤษมาเปิดสอนแห่งแรกในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งโรงเรียนนี้มีค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ต่อปี ซึ่งแม่กุ๊บกิ๊บเคยให้สัมภาษณ์เรื่องการเลี้ยงน้องเป่าเปาว่าช่วงเวลาหลังเลิกเรียนจะเป็นเวลาที่น้องเป่าเปารอคอยเพราะจะได้เล่นในสิ่งที่เธอเลือกเอง โดยต้องบอกเลยว่าตารางหลังเลิกเรียนวันจันทร์ถึงศุกร์ของน้องเป่าเปาแน่นทุกวัน โดยคุณพ่อคุณแม่จะคอยจัดตารางเรียนให้แต่ทุกวิชาคือสิ่งที่น้องเป่าเปาเต็มใจ อยากจะเรียนไม่ว่าจะเป็นเปียโนไวโอลิน ฟุตบอลบัลเล่ต์หรือแม้กระทั่งยิมนาสติก ซึ่งคุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าในความคิดของเขาคือได้ไปเล่นไม่ได้ไปเรียนค่ะ น้องเป่าเปาสามารถพูดได้ถึง สาม ภาษา นั่นคือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน เพราะทางบ้านของคุณบี้ทัศภาคชี เป็นชาวไต้หวันและพูดภาษาจีนกันเป็นประจำ จึงทำให้น้องเป่าเปาเรียนรู้ภาษาจีนมาจากคุณพ่อจนสามารถสื่อสารได้วันดีคืนดี เขาเดินมาบอกแม่ว่าหนูขอเรียนภาษาสเปนและพูดภาษาสเปนที่เขาจะมาจาก YouTube ใส่เรา เราถามว่าคำนี้แปลว่าอะไร เราก็ต้องไปหาครูมาให้เขา มีการเร่งด้วยว่าได้ครูหรือยัง เขาอยากเรียนแล้ว คุณกุ๊บกิ๊บบอก ซึ่งคุณหมอบอกว่าน้องเป่าเปาเป็นเด็กที่มีพัฒนาการทางด้านภาษาที่ดีมาก ไม่ได้คาดหวังว่าลูกต้องเรียนสูง กิ๊บแค่อยากให้เขา balance ทุกอย่างได้